นี่นะครับ เจอ มนุษย์ผลึกแก้วหอกกับกงจักรอีกแล้ว อือหือ เดี๋ยวผมต้องเรียก เพื่อนมานะครับ มาเลยทหารข้างฟักทองมาช่วยหน่อย เรียบร้อยไปตัวหนึ่ง อย่ารังแกเพื่อนฉัน เรียบร้อย โอเคนะครับ ได้กระดิ่งของนักขุดสีขาวนะครับ แมปก็อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ที่อุโมงค์อันตัสนะครับ อุโมงค์อันตัสเนี่ยแผนที่ตรงนี้ผมยังไม่ไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอานะครับเนี่ยครับ อุโมงค์อันตัส ก็เจอเจ้าผลึกแก้วนะครับสองตัวเมื่อกี้ ดีนะที่ <laughs> ฟักทองผมมาช่วยทัน ไม่งั้นโอ้โหน่าจะน่าจะตายตรงนี้เมื่อกี้เพราะว่าผมใช้ดาบฟันมันอะพลังมันลดแค่หลักร้อยเองอะสุดยอดเลย กลับไปทางเข้านะครับ แต่ว่าบอสซ้ำเดิมแล้วนะ ซ้ำเดิมกันเยอะนะครับบางทีก็เจอฟักทองบางทีก็เจอผลึก บางทีก็เจอเงา เงาอ่าเงาสุสานแล้วก็เนี่ยครับผมมาที่ อ่านครหลวงเรนเดลเนี่ย ที่ราบสูงตะวันออกที่ราบสูงอันตัสนี่ผมอยากจะเจอมอกอตนะครับ กับเนี่ยครับไลขาดไลขาดผู้พิพากษาเนี่ยครับเจ้าของคฤหาสน์ภูผาเพลิงเนี่ย ผมอยากเจอเขาน่าจะเป็นบอสนะโอเคนะครับ